เคยไหมครับ กินพิซซ่าจนแน่นท้อง แต่ไม่ถึงชั่วโมงกลับหิวอีกแล้ว คุณไม่ได้ตะกละ แต่สมองคุณกำลังโดนแฮก สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ถามตอบกับผู้เชี่ยวชาญ by Mr. MDX ซีรีส์ที่จะมาทลายทุกความเชื่อผิดๆที่ผู้ชายต้องรู้ Mr. MDX ครับคำว่าสมองโดนแฮกนี่มันเรื่องจริงเหรอครับ ผมนึกว่าที่กินแล้วหิวอีก เป็นเพราะเราแค่ไม่มีวินัยซะอีก มันคือเรื่องจริงทางชีวเคมีเลยครับ วินัยของคุณไม่ได้ผิดพลาด แต่ระบบสื่อสารความหิวความอิ่มในร่างกายของคุณต่างหากที่กำลังถูกอาหารขยะที่ถูกออกแบบมาอย่างดี เข้าไปควบคุมและสั่งการแทนคุณ ระบบสื่อสารมันคืออะไรครับ ร่างกายเรามีฮอร์โมน 2 ตัวที่คอยคุยกับสมองครับ ตัวแรกเกรลิน ฮอร์โมนหิว เปรียบเหมือนพนักงานส่งสารที่จะตะโกนบอกสมองว่า หิวแล้วหาของกินด่วน ตัวที่ 2 เลปทิน ฮอร์โมนอิ่ม เปรียบเหมือนผู้จัดการ ที่จะส่งสัญญาณบอกสมองว่า อิ่มแล้วหยุดกินได้ ปกติ 2 ตัวนี้จะทำงานสมดุลกันครับ จนกระทั่งคุณกินอาหารแปรรูปเข้าไป แล้วอาหารแปรรูปมันเข้ามาแฮกระบบนี้ยังไงครับ มันโจมตี 2 ทางครับ ทางแรกมันปิดปากฮอร์โมนอิ่ม อาหารขยะไม่มีไฟเบอร์ หรือโปรตีนที่มีคุณภาพ ผู้จัดการเลปตินเลยไม่รู้สึกว่าได้รับของดีๆ เข้ามา มันจึงไม่ส่งสัญญาณอิ่มไปที่สมองหรือส่งไปเบามาก ทางที่ 2 มันติดโทรโข่งให้ฮอร์โมนหิว รสชาติที่อร่อยเกินจริงของมันที่เรียกว่า hyper palatable จะไปกระตุ้นสมองให้มีความสุข และหลอกให้สมองสั่งการให้พนักงานเกรลินตะโกนดังขึ้นอีก ทั้งๆที่ท้องคุณแน่นอยู่แล้ว ทำไมรสชาติมันถึงมีพลังขนาดนั้นครับ เพราะมันถูกออกแบบมาครับ นักวิทยาศาสตร์อาหารค้นพบ The Bliss Point คือจุดสมดุลอันสมบูรณ์แบบของเกลือน้ำตาลไขมัน ที่สามารถแฮกสมองให้รู้สึกดีสุดๆ จนเอาชนะสัญญาณความอิ่มตามธรรมชาติได้ เขาจงใจออกแบบมาเพื่อให้คุณหยุดกินไม่ได้ครับ นี่เรากำลังสู้กับวิทยาศาสตร์เลยนะครับเนี่ย แล้วเราจะรีเซ็ตระบบที่โดนแฮกนี้ได้ยังไงครับ เราต้องสู้กลับด้วยวิทยาศาสตร์เช่นกันครับ ด้วยอาหารที่แฮกไม่ได้ 1. เพิ่มโปรตีนเป็นอันดับแรก อกไก่ ปลา ไข่ คือสิ่งที่ผู้จัดการเลปตินชอบที่สุด 2. เติมไฟเบอร์ให้เต็มถัง ผักใบเขียว ธัญพืชไม่ขัดสี จะทำให้ท้องอิ่มจริงและนาน 3. อย่ากลัวไขมันดี อะโวคาโด ถั่ว น้ำมันมะกอก ช่วยชะลอการย่อยและทำให้อิ่มอย่างสงบครับ จำไว้นะครับ คุณไม่ได้ตะกละ คุณแค่กำลังต่อสู้กับอาหารที่ถูกออกแบบมาเพื่อควบคุมคุณ ทวงคืนอำนาจการควบคุมร่างกายของคุณกลับมา ด้วยการเลือกอาหารที่ถูกต้อง
ขอบคุณ Mr. MDX มากครับ ใครที่เคยตกอยู่ในกับดัก กินแล้วหิวอีกแบบนี้บ้าง พิมพ์ประจำในคอมเมนต์มาเลยครับ และกดแชร์ไปบอกเพื่อนที่ชอบบ่นว่าตัวเองตะกละ ให้เขาได้รู้ความจริง และหลุดพ้นจากวงจรนี้ไปด้วยกันครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ
MDX แบรนด์ผู้ชายอันดับหนึ่ง คิดค้นความล้ำหน้า เพื่อชีวิตผู้ชายมีระดับ